สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่คินแบกนะคะนี่คืออาหารของเรานะคะก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะนี่นะคะ ส้มตำปูปลาร้า ไข่เจียวนะคะแล้วก็จะเป็นปลาร้าสับนะคะที่เราเอามาจากเมืองไทยนะคะ นี่นะคะคนอยากกินส้มตำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจสสิก้าจะกินอร่อยไหม
แม่ คนนี้
หนูใช้ส้อมด้วยสิคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ปลาร้าสับนะคะ
หนูไม่เอาไข่อ่ะ
เดี๋ยวแสบท้องค่ะกินแต่ส้มตำเดี๋ยวแสบท้องนะคะ
หนูไม่กินนี้อ่ะ
หนูต้องกินด้วยค่ะจะได้ไม่แสบท้องค่ะ
หนูเก็บไข่
ค่ะ
หนูกินข้าวด้วย หนูกินข้าวอยู่ แม่
กินไข่ด้วยค่ะเดี๋ยวป๊าป๊ามารับไปซื้อของเล่น
ของเล่นไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปซื้อที่ร้านค้าลูก
ร้านค้าใครอ่ะ
หนูกินก่อนลูก ค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปซื้อนะคะ
เวลากินไข่
กินเยอะๆ พูด เบาๆสิ
หนูก็เจ็บบอก มันอร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลยส้มตำ
ใช่ แม่ บ้านแม่มีส้มตำเลยอ่ะ
หนูชอบกินส้มตำเหรอคะ
ใช่
อร่อย
อร่อย
ปลาร้าสับก็อร่อย เดี๋ยว ไปหั่นกล้องก่อน
ตัวมันตกอ่ะ
กลัวมันตก
แม่ เอาน้ำให้หน่อย
สักครู่นะคะ น้ำค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนูวางไว้ตรงนี้หนูวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวมันตกแตก
ไม่เผ็ดดอก
อืม
ส้มตำไม่เผ็ด
อืม
อร่อยมาก
กินเลยลูก
ดูส้มสิ เอ้ย คลิปแม่
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนค่ะ
แม่หนูดูคลิปแม่อยู่
เออ
แม่ส่งคลิปมาให้หนูทำไมอ่ะ
หนูกินข้าวก่อนค่ะลูก
ค่ะ
โอเคไหมคะเวลากินข้าวอย่าพูดเยอะนะคะ
ค่ะ
ส้มตำอร่อยมาก
ใช่ อะไร อะไรแม่
อร่อยมากเลย
ไม่ต้องเอาเยอะอ่ะ
กินไข่เจียวด้วยนะคะ จะได้โตเร็วๆนะคะ หิมะตกแล้ว เดี๋ยวแม่พาไปเล่นหิมะ
ใช่ไหมไหนอ่ะ
หนู กำลังตกเนี่ย
โอ้ไหนมันไม่ตกเลย
เดี๋ยวก็เนี่ยตกยังไม่เห็นนะ
ตัวไหนมันไม่ตกเลย
ตกเล็กๆเล็กๆไงลูกแต่ยังไม่เยอะ ถ้าเยอะๆเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นนะ
ค่ะ มันใส่หมวกเลยอ่ะ
ค่ะ
อะไร แม่ห้องเราสั่น
อร่อยเลย
ดูห้องเราสั่นน้ำไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ต้องรอก่อน
ดูหนังอ่ะ
เขาบอกให้หนูกินข้าวก่อน
หนูกินเดี๋ยว
ให้หนูกินข้าวก่อน
ร้อน
กินข้าวเยอะๆตักไข่กินด้วยลูก
ฮะ ดูส้มตำสิ ส้มตำติดคาหนูแล้ว
อร่อยมากเลย ไข่เจียวร้อนๆปลาร้าสับนะคะส้มตำนะคะเข้ากันมาก อ๋อ
เฮ้ยอะไรแม่
ข้าวตก
ฮะ แม่
ข้าวตก
เขาตก อุ้ย
Good good good
กดแม่ดู
อินเทอร์เน็ตไม่มี
ไม่สั่งให้หนูสิ
เนี่ยกำลังหมุนอยู่อะลูก ทำไม
ฮะ
เข้าใหม่
เข้าใหม่
กินค่ะลูกกินก่อนแล้วค่อยเล่น
ค่ะไม่กินอย่า แม่เอาน้ำให้หน่อย ไม่ใส่น้ำเยอะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้ลูกอ่ะ เวลากินข้าวเขาไม่ให้พูดรู้ป่ะ
ค่ะ แม่นี่ไงห้องหนูไปดูไม่ได้อะ
ต้องรอแป๊บหนึ่ง ป้าบอกให้หนูกินข้าวก่อน เขาให้หนูกินข้าวเสร็จก่อน พอกินข้าวเสร็จอินเทอร์เน็ตก็จะกลับมา อินเทอร์เน็ตไม่ดีลูกกินข้าวก่อนแล้วค่อยดู
แม่เอาน้ำให้หนูหน่อย
อะไรนะคะ
น้ำอ่ะ ต้องใส่น้ำเยอะ ก็โดนเดี๋ยว ไปไม่กินน้ำทำไมอ่ะ แม่ดูเนี่ย โอ้ย แม่ใครเอานี้มาเนี่ย
บอกงาม
มันเปรี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ใครกินไปมันเปรี้ยว มาดูสนามไม่ดีอ่ะ บอกให้หนูกดเป็นอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้ว
กินด้วยค่ะบอกแล้วว่าหนูต้องกินด้วยค่ะ
ค่ะ แม่เอาช้อนแม่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะเอากระดาษทิชชู่ให้หนู
พ่อ
กระดาษทิชชู่
พ่อ
เช็ดค่ะเช็ดก่อน
มันหนู
อืม
เอาละค่ะคราวนี้เราเป็น crewmate นะคะ ในเมื่อเราเป็นคนดีแล้วแล้วก็เราต้องรีบทำภารกิจให้เร็วที่สุ
ดทิ้งขยะก่อน โอ้ แขนก็น้อยๆ ทิ้งขยะแทบจะดึงไม่ไหวแล้วดูดิ ตัวเราก็เขียวมากแล้วพุงโลด้วยนะ แต่วันนี้แป้งจะไปที่ทิ้งขยะด้านล่างก่อนนะคะ เฮ้ย น้องปางกับพี่ป๊อปสีขาวเดินมาด้วยกัน แป้งไม่แน่ใจว่าพี่ป๊อปวางแผนจะฆ่าแป้งหรือเปล่านะ เมื่อกี้เห็นพี่ป๊อปอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน และน้องปางเดินเกาะติดเลย
ให้แม่
เฮ้ยสองคนนี้หรือเปล่า เขาอาจจะเป็นฆาตกรด้วยกันสองคน
แม่
กำลังรูดบัตรกันอย่างสนุกสนาน
หืม
อิ่มแล้วใช่ไหม
ขอรูดด้วยสิจ๊ะ และแล้วไฟก็ถูกปิดลง
ของแม่หมดแล้วไงลูก
เอ้า
ค่ะก็หนูดูแต่นี่อยู่น่ะ
กลัวกลัว แป้งกลัวว่า
หนูต้องกินข้าวเยอะๆนะคะ
ใครฆ่าเราหรือเปล่า
ค่ะ
จะได้เล่นหิมะได้นะคะ
มุดออกมา มุดออกมาไฟถูกเปิดพอดี
ลูกกินส้มตำอยู่
ค่ะหนูกินส้มตำด้วยอ่ะกินข้าวอีกคำหนึ่งค่ะ
ไปอีกฝั่งได้ มีคนอยู่ในกล้องวงจรปิดครับ
จะได้ไม่แสบท้องนะคะ
ค่ะ
และจุ๊บแจงเดินลงมาแอะแอะ
กินไปลูกกินไปเดี๋ยวแม่รอ
เอาเพื่ออันนี้ทำอะไรอ่ะ
ดับเบิลคิวอีกแล้ว
ค่ะ
เพื่อเรือ
นะ
พี่แอนดี้เรียนหนังสืออยู่ลูก
มันก็คือมา
เมื่อกี้เจวิ่งไปทางซ้าย
ค่ะ
คนที่วิ่งตามเจไปคือสีขวา อุ้ย ชอบอยู่ตลอดเลยค่ะ เฮ้ยแต่กล้องวงจรปิดเปิดจริง
ชามูตายเลยอ่ะแต่ว่าชามูต้องอยู่ในเหตุการณ์เปิดไฟแน่นอน โดนไฟดูดเปล่า
ไม่แน่ แล้วทิชชู่อะว่าไงทิชชู่
ทิชชู่มุดท่อทำนั่นน่ะทำอยู่ฝั่งขวาไม่ได้อยู่ตรงห้องไฟเลยอยู่ตรงแถวที่เปิดครับ
อ๋อตรงไอ้รูดบัตรอะมันไม่น่าไปสู่ตรงห้องไฟได้ เพราะว่ามันไปทางซ้ายไม่ได้
ไม่ได้อะไม่ได้
ใช่ใช่ คิดว่าจุ๊บแจงอะไม่น่าใช่คนฆ่า
แป้งมุดท่อขึ้นมาตรงกลางครับ ตรงกลางห้องประชุมเลยใช่ บ้าหรือเปล่า ผมว่ายังไงดีอะ
พิรุธมากแกจะ ตอนนี้คือไม่ชัวร์จริงๆอะขอ skip แล้วกัน
skip แล้วกัน
แต่ว่าตาหน้าพวกเราต้องหาฆาตกรให้เจอนะต้องอย่าให้พวกมัน ฆ่าคนอ้าว อ้าว คำพูดของทัชชี่นั้น มันมีผลต่อการโหวตนัวเหรอ ฆาตกรตอนนี้เริ่มนัวแล้วนะคะ แปลว่าเรารีบไปทำที่ห้องบังคับคนขับดีกว่าพี่กิจมุดท่อไปก่อน
แม่ทำอะไร
และตอนนี้จุ๊บแจงเดินมาใกล้ๆแป้งพี่กิจเดินมาที่ห้องO2นะคะ
เก็บของอ่ะ
ส่วนแป้งตอนนี้ต้องรีบส่งสัญญาณ แป้งกับจุ๊บแจงยังอยู่ด้วยกันแต่ดูเหมือนจุ๊บแจงจะ เข้ามากระซิบกระซิบแถวๆขอบข้างหู หมายความว่าไง เขากำลังรอ cooldown หรือเปล่า พี่กิจเดินมาแวบๆนึง และตอนนี้แป้งส่งสัญญาณเสร็จเรียบร้อย ยังเหลือ ส่งยานอวกาศไปที่ดาวเคราะห์และจากนั้นไป ไปแล้ว อยู่แกเด็ดขาดจุ๊บแจงแกห้ามตามฉันมานะนั่นไงมันตามฉันมาเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจงทำอะไรอะจุ๊บแจงทำอะไร
โอเคค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวหนูขอกินข้าวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย ดูหน่อยสิ